และเกมนี้เป็นเกมที่ผมกำลังจะขึ้น rank 50 ดาว แล้วจะเป็นการกดโซโล่ในตำแหน่งโรมมิ่งไม่ก็ mage นะ แต่กด 2ตำแหน่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันจะได้ตำแหน่งอะไร ฉะนั้นสายโซโล่ที่กดโรมมิ่งเนี่ยควรดูคลิปนี้เลยครับ มาดูกันในหน้าดราฟกันก่อนนะครับผม ในเกมนี้เนี่ยเราได้ second pick นะครับผม ผมก็จะแนะนำตัวที่น่าแบนสำหรับ second pick นะครับ ก็จะเป็นไฮยาเตะนะครับผม ลูอี้แอนเนตไม่ก็แวนก็ได้นะครับผม ให้ทุกคนเลือก ใน 4 ตัวนี้ให้เลือกแบน3ตัวนะครับผม เอาจริงๆเนี่ยสล็อตแบนมันไม่พอแล้วนะครับสำหรับเกมในตอนนี้นะ อ่ะมาดูกันครับ support ที่น่าเล่นเกมนี้นะครับผมเอนโซเนี่ยยังหลุดอยู่ แล้วก็ตีมี่โดนแบนไปแล้ว ก็จะเหลือเอนโซนะครับ จริงๆอะลูอี้ก็ขี้โกงนะครับผม แต่ผมแนะนำให้เอาไป mage ดีกว่านะครับ ก็เอนโซหลุดนะเกมนี้ ผมก็จะทำการเลือกเอนโซเลยนะ เพราะว่ามันมีตัวแก้ที่น้อยนะครับผม และอาจจะเกิดคำถามนะครับว่าโตโร่เนี่ยมันแก้เอนโซจริงไหม ผมขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่าใช่ครับมันแก้จริง แต่ว่าถ้าเอนโซเนี่ยเล่นดีๆนะครับโตโร่เนี่ยก็สามารถแพ้เอนโซได้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเอนโซเนี่ยขึ้น tier S เลยครับสำหรับ support นะ อยากให้ทุกคนไปฝึกนะครับสำหรับสายโซโล่หรือว่ากดกับทีมเนี่ยก็สามารถเล่นเอนโซได้เหมือนกันนะครับ ก็มาดูวิธีการเดินเกมเกมนี้เลยก็แล้วกันนะครับผม คือ patch นี้เนี่ยป้อมก่อน4นาทีเนี่ยมันจะตีแล้วไม่ได้เงิน 100 โกเหมือนกับ patch ก่อนแล้วนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยการเดินเกมก็จะแตกต่างกันออกไปนะ มาดูกันว่าจะมีการเดินเกมยังไงนะครับผม ซึ่งสิ่งที่คนเน้นนะครับก็คือ object ข้างเลนไม่ว่าจะเป็นปูนก หรือว่าไอ้เจ้าตัวที่มันตีแล้วได้ตังเลน carry นะครับผมอันนั้นก็สำคัญนะครับผม ซึ่งหน้าที่ของ roam ก่อน4นาทีเนี่ยควรที่จะทำให้ทีมเราเนี่ยเก็บ object ข้างเลนให้ได้หมดนะครับผมทำให้ทีมเราเนี่ยรวยกว่าทีมฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับเอ้ยแรดหลุดปะ โอเคครับ เราให้แรดเนี่ยมาตีปูก่อนนะครับอันดับแรก นะครับผมแล้วเราค่อยเอียงไปเลน carry นะครับผมหรือว่าเลน off ก็ได้แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมเลือกที่จะเป็นเลน carry นะครับผม เราก็มาช่วย carry นะครับผมในการฟาร์มนะครับผม อันนี้เหมือนเจอตีลี่นะ ไม่มีโซ่ว่ะเพื่อน แต่น่าจะได้นะครับ อ่ะโซ่เกี่ยว ช้าๆนะครับผมสวย นี่ครับผมถ้า carry เขาหลุดเนี่ยก็สามารถมาปิดได้นะครับ ประมาณนี้ ก็พยายามให้ carry เราเนี่ยตี object ให้ได้ครบทุกตัวนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่รวยมากบวกกับ carry ฝั่งเขาเนี่ยเสีย creep lane ไปด้วยนะเห็นปะ creep lane เขาชนป้อมแล้วเขาตายจังหวะนั้นพอดีนะครับผม carry เขาเนี่ยก็จะเสีย timing ในการฟาร์มนั่นเองนะ แล้วก็เก็บ object ทุกตัวนะครับผมพอเรารู้แล้วเลนบนเนี่ยไม่มีอะไรนะครับเราก็มาช่วยเลนอื่นบ้างนะ ครับมวยกำลังซัดกับไอ้เจ้าโรลิออนอยู่ เราก็มาช่วยมัวเคลียร์ creep นะครับเพราะว่าฮีโร่มวยเนี่ยเป็นฮีโร่ที่เคลียร์ creep ช้านะครับผมเหมือนเลนล่างจะมีประเด็นนะครับ เหมือนจะมีแก๊กกับป่าเขาเอรันดอร์นะเราก็มาเติมเพื่อนนิดนึง มันจะได้เป็น3-2นะครับ อันนี้ผมดึงแก๊กมาได้ก็ขอเรียกเพื่อนรวมกลุ่มนะ น่าจะได้นะครับถ้าไม่ได้ผมฟิกตามโอเคได้นะครับ มีเกี่ยวนะเพื่อน โอ้โห สวยว่ะ คือโรลิออนเนี่ยเขายกเราพอดีนะครับ อันนี้ก็พลาดไปนะ พอเราเกิดเนี่ยเราคิดเลยนะครับว่าเราจะไปเลนไหน ซึ่งตอนนี้เลน carry ครับน่าจะมี 2 คนนะครับ เพราะว่าน่าจะมีแกร็กกับเจ้า carry เขานะ เพราะแกร็กมาเลนกลางก็ไม่น่าได้นะครับ เห็นไหมแกร็กโผล่ละ ก็คือเราต้องซ้อนเพื่อนให้ทันนะครับ คือหลักๆเนี่ยกดโซโล่เนี่ยเราต้องเล่นตามเพื่อนนะครับ บางทีเนี่ยถ้าเราดึงมาอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนไม่อยู่ครับ ก็สวยนะครับ เฮ้ยมวยโดนดึง โอ้โห แต่ว่าเป็นการโดนดึงที่สวยมาก โอ้โห เรียบร้อย ดึงมาตายนะครับช็อตนี้ถือว่าทำได้ดีครับมวย พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ อันนี้ผมดึงได้ครับ ยกมา ตายไหม ผมไม่ตายไม่เป็นไรครับ แล้วเราก็มาเก็บ object ข้างเลนกันต่อนะครับ ถ้า 4 นาทีเนี่ยไม่มีอะไรทำนะครับ ให้แนะนำให้มาฟาร์มนะครับ ในป่าเราก็ได้นะ หรือถ้าเราได้เปรียบมากๆนะครับ ก็ฟาร์มป่าเขาก็ได้นะ แต่ว่ามันจะตีป้อมไม่ได้แล้วนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยให้หาอะไรทำอย่างอื่น เช่นการฟาร์มป่า เช่นไป gank เลนอื่นอะไรอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับผม คือถ้ามันไม่ใช่แวนอะไรเงี้ย คือมันตีป้อมลำบากนะครับ อันนี้ก็แก๊กเขาอยู่กับ carry เขานะ เนี่ยเห็นไหมไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มาควงโซ่ตรงนี้นะ เนี่ยมาแบบ เจ้าแจ๊ะป่าเขานิดนึงอ่ะ เห็นปะ หลักๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเดินเกมช่วงเสียทีนะครับผม ก่อนเสียทีนะ เนี่ยอันนี้ดึงได้ครับ ก็เล่นเลย อันนี้ผมคิดว่าได้นะครับ เพราะว่าเราอยู่กัน2คนนะ2ต่อ2โอ้โห carry เราโดนดึงอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะครับอุ้ยยังไม่ตายเหรอ ผมดึงช่วยอะ ได้ไหมโอ้โห เยน่ามาสวยจัดมาจากไหนวะเนี่ย คือเมื่อกี้เนี่ยเขาให้เยน่ามา gank เลนเรานะครับ แล้วก็เขาให้ป่าเนี่ยรับเลน off lane นะ เราก็เลยแบบ งงๆนิดนึงนะครับว่าเยน่ามายังไงนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับเข้าช่วง4นาทีแล้วนะ คือช่วง4นาทีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราต้องโฟกัสป้อมนะครับผม คือทำยังไงก็ได้ให้เราได้ป้อมนะครับ พยายามเล่นกับ creep เลนให้ได้มากที่สุดนะครับผม ซึ่งตรงนี้ครับเลนบน creep จะเข้านะครับ เราก็จะโซนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ถ้าเราไปตีป้อมด้วยเนี่ย vision ตรงนี้เนี่ยจะถูกแบบมองไม่เห็นนะครับผม ก็พยายามส่อง map ให้เพื่อนนะครับ ว่าใครจะมาทำอะไรตรงไหนที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็มาช่วย carry เคลียร์ creep ตรงนี้กันก่อนนะครับผม แล้วเราจะได้ไปทำอย่างอื่นนั่นเองนะ จะได้มีเวลาคิดอย่างอื่นนะครับตรงนี้เหมือนเลนกลางเนี่ยมีประเด็นนะครับ เราก็จะไปซ้อนเพื่อนนะ โอ้ยมวยตายปะ มวยตายว่ะแต่ไม่เป็นไรครับ เห็นบัตไหมบัตเนี่ยอยู่ใน position ที่สามารถซ้อนเราได้นะครับ เราก็เล่นเลย เอาผมล้างให้นะ โฟกัสไปที่เอนดอร์นะครับผม เพราะว่าบัตเตอร์ไฟเนี่ยสามารถไหลเอนดอร์ได้เองนะ โอเคครับผม คือเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราเล่นได้นะครับผม แต่ถ้าเพื่อนเราอยู่ไกลเนี่ยเราใจเย็นนะครับ อันนี้แกเขาหลุด position นะ แล้วก็ เหวี่ยงให้บัตโดดนะครับ คือเอนโซกับบัตเตอร์ไฟเนี่ยเป็น combo ที่ แรงนะครับผมสามารถปิด damage ได้เร็วมากนะครับ แล้วถ้าปิด damage ได้ตัวนึงเนี่ยบัตเตอร์ไฟสามารถไหลได้อีก โอ้โห บอกเลยว่าโหดมากนะครับผม แต่ว่าแค่ Enzo combo กับตัวอะไรก็อร่อยนะครับ ดึงมาเนี่ยถ้ามีเพื่อนตามเนี่ยยังไงก็โหดนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไปฝึกเล่น Enzo ได้เลยนะ ถ้าอยากได้ดาวนะครับผม เป็นตัวที่โกงโกงอยู่เลยนะครับณตอนนี้นะโอเคครับเนี่ยเห็นไหม object creep ป่า ถ้าเราเกมนำเก็บให้หมดนะครับ เป็นการตัดทรัพยากรของป่าทีมเขาด้วยนะครับ อันนี้ dark ขึ้นครับ แล้วก็มาโซนนะครับ ถ้าเราตีไม่ได้เนี่ยก็โซนอย่าให้ทีมตรงข้ามได้นั่นเองนะครับผม แล้วทีมเขาเนี่ยเหมือนจะอยู่ฝั่งฟ้าเยอะนะครับ โอ้3ตัวเลยนะ ก็พยายามโซนอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้เขาโผล่4ด้านขวาแล้วนะครับ แต่เหมือนโกวาล่าเราจะยังไม่รู้หรือเปล่า โอ้โห ชัดเลย งี้ชัดเลย แต่บัสเราอยู่ใกล้ๆนะครับ เขาอยู่กัน3คนนะ คือเราเล่นได้นะครับเฮ้ยโกวาล่าทิ้งนะสวยสวยมาก โอเคครับ อันนี้เป็น fight 2-2นะ เราก็สามารถเล่นให้ได้นะครับผม อันนี้ดึงตัวอะไรมาก็ได้นะครับ เพราะว่าบัสเนี่ยไหลตายหมดนะ โอเคครับ แก๊กตายนะ แก๊กตายก็ให้เพื่อนล้าไปนะครับ จริงๆเอนโซเนี่ยคือดึงมาเนี่ยคือจบแล้ว แล้วเราก็โซนด้านหน้าต่อได้เลยนะครับอุ้ยอันนี้โรออนเสียแข็ง ได้ปะพลิกเกี่ยวปึ๊บ ไหลไหม โอ้โห ไม่ตายอีกเหรอเอนดอร์ ขอเอนดอร์สักตัว โอ้โห ปัดโซ่ โอ้ตาย โอเค ได้อยู่ครับ อ่ะ เกิดมานะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าเราจะยึดพุ่มไหนนะครับ แล้วระหว่าง L ขวากับ L ซ้ายนะ ซึ่งตอนนี้นะครับเขาโผล่4เหมือนจะ4ตัวนะครับ ข้างล่าง เราก็ได้ข้อมูลแล้วครับเขาโผล่4อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเหมือน buff แดงเขาจะเกิดนะ เพื่อนเราอยากได้นะครับ อันนี้ดูลายเดินเพื่อนเราก็รู้นะครับ ว่าเพื่อนเราอยากได้ buff แดง แล้วเกี่ยว buff แดงออกมานะครับ ให้เขาลัดไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการเวทที่น่าเกลียดนะครับ เอนโซเนี่ยทำอย่างนี้ได้นะ อันนี้เพื่อนตีมังกรนะครับ สิ่งที่เราควรทำก็คือมาโซนนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปตีมังกรกับเพื่อนนะครับ คือเราจะเป็นหน้าที่แบบเปิด vision นะครับทุกคน คือถ้าเราเปิด vision ให้เพื่อนเนี่ย เพื่อนก็จะได้กล้าตีมังกรนะครับผม อันนี้โกวาล่าก็ตี Dark Slayer รอนะครับ ก็เลือดเหลือ 3,000 แล้ว ไม่ต้องไปช่วยก็ได้ โอเคครับ ได้ Dark Slayer มาแล้วครับผม ตรงนี้เราจะเข้า blue เขานะ อุ้ยแก๊กดึง แล้วผมดึงสวนเลย ปึ๊บ เรียบร้อยครับ แก๊กหลุด position โอ้โห แล้วมวยเสิร์ฟเอรันดอร์ต่อเรียบร้อยฮะ โอ้โห แล้วโรลิออนไปยกบัตเตอร์ฟลายนะครับทำให้ไม่มีใครตายต่อนะ ถือว่าตัดสินใจได้ดีนะครับโรลิออน โอเคครับ เรา warp เติมเลือดนะครับ เราไม่มีเลือดเล่นก็อย่าไปฝืนนะครับ ใครจะบ้าก็เรื่องของเขาฮะ เห็นปะ สวยครับ แต่ว่า carry ตายในการขึ้นบ้านเนี่ยถือว่าไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าเราปล่อย Dark เลนบนนะครับผม ซึ่งเอาจริงเนี่ยเราควร save เลือดไว้เล่นกับ Dark Slayer ด้านบนนะครับ ที่เราปล่อยมานะ ถือว่าเป็นจุดผิดพลาดของทีมเรานะครับ แล้วเหมือนกับว่าล่าเนี่ยจะฝืนขึ้นบ้านนะครับ ก็ไม่น่ารอดนะครับ ช่วยไม่ได้จริงๆนะ อันนี้เห็นแบบเอน่าเขาครึ่งหลอดอะอยากลองมาเกี่ยวเล่นนะครับ อุ้ยก็เกือบตายนะ อุ้ยตายเลยปะเนี่ย โอ้โหเหลือ7โอ้โหเหลือ7ไม่ตายโอ้โหสวยมวย โอ้มันปัดผมอีกแล้วว่ะโอ้โห FPS ตกเหลือ35 RoV patch นี้ ผมเล่น RoV patch เนี้ย คือแบบเครื่องจะระเบิดอะทุกคนแบบ FPS ตกทุกเกมนะครับ ใครเป็นบ้างลองคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับ คือ patch นี้มันแบบ พลังดาบสายฟ้าหรืออะไรไม่รู้ว่ะ คือแบบเอฟเฟกต์มันแบบ รัวเกินนะ เออ patch เนี้ย ผมไม่รู้นะ คือแบบไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวหรือเปล่า แต่ FPS แบบตกบ่อยมากนะครับ อ่ะ โอเคครับ ตรงนี้เราก็มาโซน L นะครับผมโอ้ยเนี่ยเยน่าหลุดเดี่ยวก็อาจจะโดนได้นะครับ อ่ะ เกี่ยวไหมเพื่อนครับ flicker เกี่ยวเลย โอ้โห FPS ตกรัวๆโอ้โห42โอ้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 กดล้าง โอเค ปึ๊บเอาเกี่ยวได้อะไรเนี่ย เอาสภาพอ่ะ เออ ดี เกม โอ้โห เซ็งมากนะ เฮ้ยมวยดักได้นั้นนะตรงนั้นนะ ยังไงเพื่อน ผมกำลังไปนะ อุ้ยโกโบล่าโดนดึง แย่แล้วว่ะ เฮ้ย เราไปอยู่อะไรตรงนั้นนะโอ้โห เรียบร้อย มวยยังดักอยู่นะ มวยยังดักอยู่นะ ผมดูอยู่นะ พยายามดูเพื่อนนะครับผม คือเพื่อนอยู่ใน position ที่เล่นได้เราก็ดูเพื่อนไว้นะครับ ถ้ามีตัวมาเนี่ยก็ burst ตายได้นะ โอ้แต่เหมือนเขารู้นะเนี่ย อันเนี้ยเขาเดิน safe มากนะครับเอ้ยแต่เรนดอร์น่าตายมาก แกว่งโซ่ โอ้โห ลบโซ่อีกแล้ว เอรันดอร์3 รอบแล้วนะเกมเนี้ย น่ารำคาญมากนะเอรันดอร์ โอ้โหมือเขาไวมากจริง อันนี้ เกี่ยวเยน่าได้ครับ แต่เยน่าเนี่ยมี skill กันซีซีแบบเยอะนะครับ อุ้ยแก๊กแก๊กแก๊ก ได้นะเว้ย เรียบร้อย แก๊กยืนนิ่งๆเลย อุ้ยอุ้ยโอ้โห มันยังไม่ตาย ตอนแรกผมนึกว่ามันตายแล้วเว้ย คือมันยังไม่ตาย ผมก็เลยไม่ล้าง ชีวิต อุ้ย บัตโดดไปแล้ว โอ้โห ผมช่วยยังไงอะ โอ้โห ช่วยยังไง ช่วยไม่ได้เว้ย ถอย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  ดึงดึงดึงสวย สวย ดึงไปนะครับ โอเค คือผมจะช่วยบัตยังไงวะ ช็อตเมื่อกี้ ช่วยไม่ได้นะเว้ย โอเคครับ เราเรียนก่อนนะครับ เฮ้ยเราดอยอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย2 วิไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวละ มา เกี่ยวโดน ปึ๊บ skill 2โอเค เขา warp กลับมาตรงผีเสื้อนะ ตายนะครับผม โอเคครับ shutdown เอรันดอร์ได้นะ เอาแล้วโกวาล่าโดนดึงครับผม โอ้โหโกล่าตัวนายแก้แก๊กไม่ใช่เหรอวางกุ้งไว้ข้างหน้า <laughs> แต่โดนแก๊กดึงนะ อันนี้ Dark จะเข้าข้างล่างนะครับมีความเป็นไปได้ที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะรอเล่นกับ Dark Slayer ตัวนี้นะครับผม เราก็เลยแบบมาอยู่กับเพื่อนนะครับ เช็คซิมีใครไหมไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าเขาไม่มีใครมานี่คือ Dark ฟรีนะครับ อันนี้เราก็โซนให้ carry ยิง Dark นะครับอ้าว Dark ฟรีเฉยวะ โอเคครับเอ้ย carry มันอยู่คนเดียวปะ เอาดี carry อยู่คนเดียวมาดีแกว่งโซ่ เฮ้ยมีแก๊กไม่เป็นไรผมล้างโอเคเรียบร้อย carry โดนนะ แล้วต่อไปที่แก๊กครับดึงออกมาก่อน เอาตัวนี้เพื่อนเอาตัวนี้เอาตัวเดียวกันก่อนสวยมวยสวยมากสวยมากสวยมาก โอเคครับ carry เขาตายอย่างนี้ก็มีสิทธิ์นะครับที่จะจบเกม เอาจริงเช็คก่อนนะครับว่าไม่มีใครดักพุ่มนี้นะโอเคครับเพราะว่า offlane เขาหายนะครับ นี่ไง เช็คด้วยนะครับว่าตัวอะไรยังมีอยู่บ้างนะครับคือถ้ามี offlane แบบเยน่าอะไรพวกเนี้ยก็ควรจะเช็คพุ่มทุกพุ่มนะครับผม เพราะตัวเยน่าเนี่ยเป็นตัวดักพุ่มนะครับ เอาเรนดอร์เรียบร้อยเหลือเยน่าตัวเดียวนะครับ อันนี้น่าจะ จบแล้วปะ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ save score ปะ ยกมาครับจังหวะนี้ แล้วเยน่าครับบังคับเล่นเรียบร้อยครับผม จบเกมนะครับสำหรับเกมนี้นะ และนี่ครับเป็นดาวที่50ของซีซั่นนี้นะครับต้นซีซั่นก็จัดไปเลยครับ50ดาวนะครับผม แล้วก็จะมีฉายาให้เลือกนะครับ เลือกอะไรเดียววะทุกคน มี Peak Challenger โอ้โหเต็มเลยว่ะ พาเอนโซนี่ก็น่าสนนะ เพราะว่าซีซั่นนี้ผมเล่นเอนโซเยอะนะครับ โอ้โห Unbeatable ชนะต่อเนื่อง10ครั้งฤดูกาลนี้ชนะต่อเนื่อง10ครั้งเลยเหรอวะ Best Assassin ก็เป็นเอนโซนะ เลือกอะไรดีวะ แต่อยากได้เอนโซนะครับน่าจะเลือกเอนโซอ่ะ เพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยผมเล่นเอนโซเยอะนะ ก็เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ครับชอบกันไหมครับถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพื่อจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามไปหน่อยแล้วกันนะครับสวัสดีไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ